ซึ่งมีคนถามเหมือนกันนะคุณเผ่า ถ้ามี global etf อยู่แล้ว ระหว่าง thematic Optimize กับ alpha แนะนำลงตัวไหนครับ
ก็คือถ้ามีเงินลงได้ลง alpha ครับ ถ้าไปดูแล้วเนี่ยลง alpha เนี่ยมันลงเป็นประเทศการประเทศมันจะกระจายความเสี่ยงเยอะกว่า
ค่ะ
คือ thematic optimize เนี่ยมันอาจจะลงเป็นธีมก็คือธีม mega trend เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีความสวิงที่สูงกว่าหุ้นส่วนมากธีมส่วนมากมัน
อืม
base อยู่ที่ ยู เอส มันไม่ได้กระจายไปแม้มันจะมี
ค่ะ
ranking ประเทศจีนอื่นๆด้วยแต่จริงเป็นส่วนน้อย
อืม อืม
นะครับ เพราะนั้นถ้าจะแบบกระจายได้เยอะๆ แบบนี้แล้วปลอดภัยหน่อยก็จะไป
ค่ะ
alpha ดีกว่า แต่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 อะไรครับ เรามีการพัฒนาอัลกอริทึมของ thematic optimize เช่นเดียวกัน เพื่อที่จะลดความเสี่ยงช่วงขาลง ถูกไหมครับ alpha เนี่ยความเสี่ยงขาลงมันจะต่ำอยู่แล้ว
ค่ะ
เพราะมันไปซื้อตลาดหุ้นที่มันถูก thematic optimize เมื่อกี้ที่บอกไปอะความเสี่ยงคือมันซื้อในธีม
ค่ะ
mega trend แล้วส่วนมากอยู่ในสหรัฐถ้าหุ้นมันตกหมด มันลงหมดมันไม่สนใจใครอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
เราเลยเพิ่มตัว AI เนี่ย prediction ตัว theme prediction เหมือนกันว่าเฮ้ย
ค่ะ ค่ะ
ถ้าธีมส่วนมากมันขึ้นไปจนถึงจุดที่ over value แล้วครับ
ค่ะ
เราจะไม่ซื้อและไม่ลงทุนในธีม และเราจะไปถือตัว
ค่ะ
dollar index ซึ่งตัว
อืม
dollar index เนี่ยมันคือทรัพย์สินที่มี correlation ตรงข้ามกับตลาดหุ้นหมายความว่าถ้าตลาดหุ้นส่วนมากตก
ค่ะ
dollar index จะขึ้น ถ้าตลาดหุ้นขึ้น
ค่ะ
dollar index จะตกหรือไม่ค่อย perform เพราะนั้นช่วงที่ตลาดหุ้นตกๆเนี่ยการไปถือ
ค่ะ
dollar index ไว้เนี่ยก็จะทำให้เราได้ประโยชน์ช่วงถือไปด้วยไม่ได้ถือแค่เงินสดนะครับเพราะนั้นมีเงินลงได้ลง
ค่ะ อืม
alpha แต่ถ้าไม่ได้ลง
ค่ะ
thematic optimize ผมว่าก็เป็นทางเลือกที่ดีโดยเฉพาะล่าสุดที่เราอะอัปเดตตัวอัลกอริทึมแล้ว
ค่ะ
ใน thematic optimize ไม่ต้องห่วงแบบเรื่องของตลาดหุ้นจะร่วงมาก